วิธีการสมัครเข้า Social Seller Program ก่อนอื่น ล็อกอินเข้า Seller Center เลื่อนลงมาข้างล่างคลิกไอคอน Social Seller Program ได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลช่องที่มีดอกจันให้ครบถ้วน และที่สำคัญต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ในช่อง Business Registration Document สำหรับร้านค้าในรูปแบบบุคคลทั่วไป อัปโหลดเป็นไฟล์เอกสารหน้าบัตรประชาชนได้เลยค่ะ และกด Next เพื่อไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีธนาคารรับเงินกันค่ะ ข้อมูลทั้งหมดกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ และชื่อผู้รับจะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับเจ้าของ Account ค่ะ ช่อง Tax ID และ Personal ID สำหรับร้านค้ารูปแบบบุคคลทั่วไป ให้อัปโหลดเป็นรูปหน้าบัตรประชาชน และในส่วนของ Are you VAT registered เลือก No ได้เลยค่ะ ส่วนช่อง WHT exempt คือคุณเป็นบุคคลงดเว้นภาษีหรือไม่ สำหรับร้านค้ารูปแบบบุคคลทั่วไปเลือก No เช่นกันค่ะ สำหรับ VAT Certification และ Withholding Tax Certification ให้อัปโหลดตามประเภทบัญชีได้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้ให้เลือกช่องทางโซเชียลของทางร้าน ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน เช่น Facebook IG หรือช่องทางอื่น ๆ และใส่ลิงก์ค่ะ อย่าลืมกดติ๊กยอมรับข้อตกลงและกด Submit ได้เลยนะคะ หลังจาก Submit เรียบร้อยแล้ว รอทางทีมงาน Approve ได้เลยค่ะ